สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับช่อง taladnatvintage นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดู งาน DIY นะครับก็คือตัวนี้ก็คือ จะเป็นภาคขยายนะครับภาคขยายของธานินตัวเนี้ยนะครับ tfr สองสองสี่สี่ รุ่น รุ่นยอดนิยมเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นงาน DIY ของผมนะครับก็เริ่มเริ่มประกอบอ่าเนี่ยนะครับก็จำหน่ายก็ประมาณ สองปีแล้วนะครับปรากฏว่าตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่ลูกค้าสั่งโอ้โหรู้สึกคน <laughs> คนจะนิยมมากมากเหลือเกินนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สองเองนะครับ ก็ อ่าอันนี้อ่าผมก็จะให้ดูหน้าตานะครับก็คืออันนี้บอกก่อนว่าเป็นงาน DIY นะครับก็คืองาน DIY ก็คือประกอบมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประกอบมือทำทั้งหมดเลยฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่างาน DIY ก็คือเป็นงานที่อ่า ประกอบมือฉะนั้นแต่ละจุดรายละเอียดเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับในหนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับ มันจะมีต่างกันเลยนะครับคือหลักๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันมีจุดรายละเอียดตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะมีเปลี่ยนกันบ้างนะครับ ก็อ่าฉะนั้นก็คือ งาน DIY คือเป็นตัวเดียวในโลกนะครับตัวเดียวในโลกเลยนะครับก็จะไม่เหมือนใครนะครับเพราะผมทำแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับตัวที่แล้วตำแหน่งตรงนี้ตัวนี้วางตำแหน่งตรงนี้อย่างตัวหนังสือนะครับก็เปลี่ยนไปนะครับตัวที่แล้วก็เขียนแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็แบบหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตัวหนังสืออันนี้อาจจะ มันอาจจะลอกง่ายอะไรประมาณนี้ผมก็จะเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะครับเปลี่ยน เขาเรียกว่ามันจะมี วิธีอยู่นะครับวิธีก็คือหมายถึงว่า มีหลายแบบนะครับก็จะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบตัวหนังสือเพื่อให้มันคงทนเรื่อยๆนะครับก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ อ่า ก็จะเริ่มเริ่มจะเอาบลูทูธมาใส่แต่ทีนี้ตอนนี้มันยังไม่เสถียรนะครับบลูทูธเอาเอาไปใส่อะไรประมาณนี้ก็รอพัฒนาอีกหน่อยนะครับก็คิดว่าตัวตัวหน้านะครับตัวหน้าถ้าเกิด มีลูกค้าสนใจก็อาจจะมีใส่บลูทูธเข้าไปแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนปีหนึ่งหนึ่ง <laughs> หนึ่งปีขายได้หนึ่งตัวนะครับประมาณนี้โอ้ <laughs> ครับแต่ว่าแต่ละตัวใช้ใช้เวลานานนะครับนานเลยนะครับก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงครึ่งเดือนเลยนะครับเพราะว่า พอดีมีงานอื่นด้วยแล้วก็บางอย่างเนี่ยเราก็ต้องรอนะครับอย่างหม้อแปลงอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องรอต้องอะไรประมาณนี้แล้วก็เริ่มแรกต้นทุนก็จะสูงนะครับเพราะว่ากล่องอะไรพวกนี้เราซื้อกล่องสำเร็จมาแล้วก็ มาทำไป ทำเพิ่มอีกนะครับประมาณนี้ก็ ทำแบบนี้มันมันต้นทุนมันสูงมันไม่เหมือนโรงงานนะครับถ้าโรงงานเขาจะมี ซื้อมาเป็น เขาเรียกว่าจำนวนปริมาณนะครับมันก็เลยถูกกว่านะครับแต่ว่าผมก็พยายามคัดของดีให้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูข้างในด้วยข้างในที่ผมบอกว่าผมเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับเป็นเกรด Audio หมดเลยนะครับ ซี แอล หน้า ซี วี มา อาร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัดเต็มนะครับอัดเต็มอ่าภาคขยาย Output ของแท้นะครับของแท้ตัวเขียวๆนั่นใส่ไปเลยผมก็จะเปิดให้ดูนะครับก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าอ่าเนี่ยนะครับก็ผมก็ทำ ตามแบบของเขานะครับก็คือมี ลูกบิดเขาเห็นไหมครับก็มี ของแท้ของเดิมเขานะครับมี volume มี balance นะครับแล้วก็มีเบสมี treble นะครับแล้วก็ loudness นะครับก็ภาคขยายเขาจะใช้แค่ตรงนี้ผมก็มีมาครบนะครับมี volume มี balance ซ้ายขวามี loudness นะครับ loudness อันนี้นะครับมีเบสมีแหลมนะครับแล้วก็มีไฟไฟบอกอ่า เปิดปิดเครื่องนะครับอันนี้ก็ power นะครับ power นะครับ เปิดติดก็จะมีไฟแดงๆนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ดูกันนะครับก็บอกอีกทีนะครับก็คือเป็นขยายของตัวนี้นะครับเป็น DIY มา อ่าประกอบเป็นตัวนี้นะครับอันนี้ก็ให้ดูกันนะครับ อ่ามันจะมีระบายอากาศด้านข้างนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้เป็นขยายเป็น โอ ที แอล นะครับ โอ ที แอล ก็คือภาคขยาย ในยุควินเทจนะครับมันก็มีสองแบบนะครับ โอ ซี แอล กับ โอ ที แอล นะครับ โอ ซี แอล ก็ ที่ท่านฟังฟังฮิตฮิตกันปัจจุบันนะครับพวก magnet พวกอะไรนะครับนั่น โอ ซี แอล นะครับอันนี้ โอ ที แอล โอ ที แอล ก็น่าจะเป็นซันซุยยุครุ่นโบราณมาร้านรุ่นโบราณนะครับเสียง โอ ที แอล มันก็เอกลักษณ์มันจะทุ้มๆนุ่มๆนะครับมันมันจะฟังสบายๆนะครับแต่ว่าถ้าแบบ ออกแหลมออกกลางมากหน่อยนะครับมันก็ โอ ซี แอล นะครับประมาณนั้นก็มีสองระบบ นะครับก็อันนี้ก็ อธิบายกันนะครับก็ให้ดูว่าที่มาของแอมตัวนี้ก็มาจากตัวนี้นะครับก็พัฒนาขึ้นมาทำเรื่อยๆนะครับ ก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแอม โอ ที แอล นะครับลืมบอกไปคือถ้าเครื่องข้างในพังช็อตนะครับลำโพงที่แสนแพงของท่านมันจะไม่ไหม้นะครับเพราะว่า มันจะผ่าน C coupling ก็คือมันไม่ให้ไฟออกไปทะลุไปลำโพงนะครับแต่ถ้าเป็น โอ ซี แอล นี่จบเลยนะครับถ้ารุ่นถูกๆรุ่น สามสิบวัตต์สามสิบห้าวัตต์เนี่ยมันจะไม่มีป้องกันลำโพงนะครับ magnet ก็ไม่มีนะครับรุ่นสามสิบวัตต์เนี่ยเกิดมันช็อตเนี่ยมันไฟมันวิ่งสามสิบโวลต์นะครับวิ่งเข้าลำโพงเลยพังนะครับลำโพงเป็นหมื่นเป็นแสนพังครับไม่เหลือหรอนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะปิดไวไม่ไหวนะครับถ้าปิดไวอาจจะรอดถ้า ถ้าปิดช้าก็เรียบร้อยครับส่วนใหญ่ที่มันไหม้ก็จะเป็นลำโพงใหญ่เลยลำโพงเบสนะครับเอาไปพันใหม่ก็จบเลยนะครับก็ไว้อะไรก็เป็นไว้บ้านหม้อไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวดูข้างหลังอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ดูด้านในนะครับ ครับสำหรับด้านหลังก็ผมก็จะทำก็ประมาณนี้นะครับ มีลำโพงลำโพงอันนี้แบบแบบหมุนนะครับ จริงๆจะทำแบบหนีบนะครับ แต่ว่า อ่ามันต้องตัดไอ้กล่องเยอะนะครับ ก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่าจบง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็มี Input แค่นี้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็ ถ้าเป็น ถ้ามีบลูทูธอ่ะ บางทีอาจจะต้องเพิ่มอีกสองอันนะครับ แล้วก็ บางทีอาจจะต้องมี selector อาจจะไม่ใช่ selector เป็นปุ่มสวิตช์ กดนะครับ ว่าเลือก เอ ยู เอ็กซ์ เลือกบลูทูธอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ค่อยพัฒนาต่อไปนะครับ แต่ว่าดูแล้ว น่าจะไม่ค่อยมีใครชอบกันนะครับ เพราะว่าปีละเครื่องนะครับ <laughs> ผมผลิตได้ปีละเครื่อง หมายถึงว่ามีคนสั่งปีละเครื่องนะครับ ประมาณนั้น ครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้ก็มาดูด้านในกันนะครับ tanin tfr สองสองสี่สี่ นะครับ DIY นะครับ ประกอบ ขึ้นใหม่นะครับ เป็นแอมอย่างเดียวนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในที่ที่ผมลงอุปกรณ์นะครับ ก็จะเห็นว่า ทุกอย่างนะครับก็จะเหมือนกับต้นฉบับเลยนะครับ แม้กระทั่งทรานซิสเตอร์เห็นไหมครับ อันนี้เขียวๆเลยนะครับ จะเป็นเบอร์แท้เลยนะครับ ทั้งคู่เลย แล้วก็พวกอะไหล่พวกนี้นะครับจะเห็นว่า R ใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ เนี่ย C มี วี มา ด้วยนะครับ แดงๆนี่คือ วี มา นะครับเนี่ย แล้วก็ R หนึ่งเปอร์เซ็นต์ C เป็น Elna นะครับ C Elna หมดเลยนะครับ C เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเป็น Elna หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างลงอุปกรณ์นะครับที่ที่ผมลงอุปกรณ์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ดูด้านใน พอดีว่า ตอนแรกว่าจะลงบลูทูธด้วยนะครับ แต่บลูทูธเนี่ย พอดีระบบมันยัง ภาคจ่ายไฟนะครับ มันมีปัญหาอยู่ภาคจ่ายไฟ เพราะว่าตอนนี้ใช้ภาคจ่ายไฟชุดเดียวนะครับ ถ้ามีบลูทูธมันจะต้องเพิ่มภาคจ่ายไฟชุดหนึ่งนะครับ ก็เลย มีปัญหาตัวนี้ก็เลยยังติดตั้งบลูทูธให้ลูกค้าไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวตัวหน้านะครับ ตัวหน้าก็ถ้าเกิดมี ลูกค้าสั่งทำอะไรก็ จะมี ติดบลูทูธได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีระบบภาคจ่ายไฟแค่นั้นเองนะครับ ที่ว่า พอดีหม้อแปลงไม่ได้เตรียมไว้สำหรับการติดตั้งบลูทูธนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ ก็เลยบลูทูธยังติดไม่ได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับมาทดลองเสียงกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะ ต่อกับ tuner นะครับ ตัวนี้ที่เห็นนี่เป็น Dynaco นะครับเป็น tuner หลอดนะครับตัวนี้เป็น tuner หลอดก็มาต่อกับ ภาคขยายที่ DIY นะครับภาคขยาย tanin tfr สองสองสี่สี่ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา อลองนะครับลองเสียงดูนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการรอบโลกรัฐสภา World Parliament Talk นะคะ วันนี้เจอกันกับดิฉันธนัทพรสุขดี ทุกเย็นวันศุกร์แบบนี้ค่ะ สิบหกนาฬิกาถึง สิบ เรื่องราวการทำงานด้านต่างประเทศที่น่าสนใจนะคะ วันนี้วนมาเจอกับสำนักองค์การรัฐสภาระหว่างประเทศค่ะ เรามีเรื่องราวการประชุมที่น่าจะมาพูดคุยกันเนี่ยมาฝากกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะขอต้อนรับเรียกว่าต้องเป็นวิทยากรหน้าใหม่ เพราะว่าเรายังไม่ได้เคยพูดคุยกันในรายการมาก่อน แล้วก็วันนี้ค่ะพี่จิจิรสากรก็ยังคงมีเรื่องราวเนี่ยพ่วงมาให้ด้วย เพราะว่าเรียกว่าเป็นเป็นนำทีมมาแล้วกันเนาะพี่จิค่ะสวัสดีพี่จิคนแรกก่อนแล้วกันนะคะจะได้คุ้นเสียงกันค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
อ่าทีนี้อีกสองสาวเดี๋ยวหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะใครกันนะนะคะขออนุญาตต้อนรับแล้วก็แนะนำไปด้วยในตัวเลยค่ะ พี่ยุ้ยปณิธีจาตกานนท์นะคะกับน้องหญิงนะคะณัฐวิภาแตะกระโทกที่จะมาร่วมพูดคุยกันในเรื่องราวของการประชุมในวันนี้ค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านอีกครั้งค่ะ
ทันตแพทยศาสตรบัณฑิตคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นพบว่า มหาวิทยาลัยได้จัดระบบการชำระค่าใช้จ่าย เพื่อการศึกษาเป็นแบบระบบเหมาจ่าย
ถึงปานกลาง ปกคลุมที่อำเภอบ้านนาเดิม อำเภอพนม
กับอิสราเอลใช่ไหม
มันยังไม่ได้ถล่มถึงขนาดนั้นครับแล้วมันก็มันต้องบอกว่าเวลาดู ซี เอ็น เอ็น ก็ตั้งสติดีๆนะ ซี เอ็น เอ็น หลังๆนี่ก็ดราม่าสุดขีดนะฮะดราม่ามากนะฮะดราม่ามาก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 แล้วก็
มีบางท่านทีเดียวนะครับที่อาจจะเรียกได้ว่า
สนับสนุนโดย โมบายแบงกิ้งจาก
น้ำยาล้างจานสูตรใบหู
ทุกละหมาดแล้ว นานาชาติเป็นครั้งที่ เจ็ด จะยังคง หก โซนจัดแสดงหลักไว้เหมือนเดิม ได้แก่ โซนจัดแสดงอาหารและสินค้า
มันเย็นมันหนาว
องศาเซลเซียส
เคยทำบาปเอาไว้ให้เขา
ครับ อันนี้ก็คือทดลองเสียงนะครับ ทดลองเสียงก็เสียงมันก็ เหมือนกับ ธานิน รุ่นต้นฉบับนั่นแหละครับ tfr สองสองสี่สี่ แต่เสียงที่ได้เนี่ย มันก็จะมีเสียงปลายเสียงนะครับ เสียงแหลมเสียงอะไรมันจะชัดกว่านะครับ เพราะว่าใช้อะไรที่คุณภาพดีนะครับ ก็ดีกว่าต้นฉบับด้วยนะครับ ต้นฉบับเขาใช้บางตัวเนี่ยก็คือค่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ของผมใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ ซี ก็เอลน่านะครับ เอลน่า แต่ของต้นฉบับเขาก็เอลน่าเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเสื่อมไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จัดว่าเสียงสดเลยนะครับ ตัวนี้เสียงออกใสสด นะครับ ก็ เสียงก็ เสียงก็แนวเดิมนะครับ แนวเดิม แต่เสียงมันจะจะดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ มีปลายเสียง มี จอกแจ๊ก มีมีเสียงแจ๊ก มีเสียงอะไรเนี่ยนะครับ มันเขาเรียกปลายเสียงนะครับ ประมาณนั้นจะมากกว่านะครับ ก็ รับรับชมรับฟังไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ตัวที่สองที่มารีวิวนะครับ เสียง ก็คงคุ้นเคยกันนะครับ เสียงก็ เหมือนรุ่นที่บอกกันนะครับ tfr สองสองสี่สี่ ก็เสียงก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้วันนี้ก็จะต่อแค่ tuner นะครับ ไม่ได้ต่อ ซี ดี เพราะว่ามัน ไม่อยากมีปัญหานะครับ เรื่องเสียงเรื่องลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็เลย ต่อ เฉพาะ tuner นะครับวันนี้ ครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านสวัสดีครับ